สนามโปโลบ้านเราตรงนี้เลยใช่ไหมนี่
ฮัลโหลใครยังไม่มาใครยังไม่มาขาดใครอะขาดใครทำไมมันดูน้อยๆจัง ตามเพื่อนหน่อยตามเพื่อนหน่อยดิ ตามเพื่อนกันหน่อย
เดินนำเลยพี่เดินนำ ไม่พี่เดินไปต่อนู่นสิ
มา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  เอ้ยวิลลี่เพื่อนวิลลี่วิลลี่
ว่าไงเพื่อน
วิลลี่แถวลึกแถวลึกตอนห้าดีกว่าเพื่อนแถวลึกตอนห้าแล้วก็เป็นแบบว่าหัวบ้านนะเพื่อน
ก็นี่ไง
มามามายืนแถวลึกตอนห้าไหนอยเนี่ยทางที่หันนะ
นี่ไง
ทางที่หันนะทางไหน ทางเจนานะ
เจนายยืนอยู่
โอเคมาแถวลึกตอนห้าเลยแถวลึกตอนห้าเลยพี่ตื้อครับ พาลูกบ้านแถวลึกตอนห้าเลย
เลิกก่อนนี่ พอสบ้านพอสอยู่ไหน
แถวลึกน้องแถวลึกแถวลึกกระโดดหน่อยตัวลำตัวลำน้องชายลายเส้น
นี่ไง หัวแดงเหมือนกันนะ
ลายเส้นตัวลำลายเส้น
เฮ้ย ไฮเปอร์ไฮเปอร์ ไฮเปอร์ครับ
ครับพี่
ไปสิครับไปสิครับ
ได้
ไปสิครับ
ใจ
ลายเส้นอยู่ปะลายเส้นกระโดดหน่อยน้องตัวลำตัวลำ เออ
กดใช้ได้นะเอ้ยลากใส่ช่องอะ กลัวดูนะเคยกดใช้ไปเลย
ขาดบ้านใครหนึ่งสองสามสี่ขาดอีกบ้านหนึ่งอ่ะบ้านใครวะ วิลลี่ขาดบ้านใครวิลลี่
ขาดไอพอสปะ
ขาดบ้านใครวะมันขาดอีกแถวหนึ่งอ่ะ
นี่ไงหัวขาวนี่ไง เป็ดไม่อยู่ใช่ไหม
แล้วมันขาดบ้านใครวะมันต้องมีห้าแถวดิ หัวบ้านใครเป็นหัวบ้านบ้าง มันต้องมีห้าคนอ่ะที่เป็นหัวบ้านมีใครบ้างวะ ใครวะที่ไม่มา
มีบ้านเลนบ้านเลนอยู่ไหน
บ้านเล
บ้านเลน
วิลลี่
ครับ
โปโล
บ้านพี่พรไงบ้านพี่พรไง
ไอพอสจะไหนพอสอยู่ในวอลปะ พอสบ้านมึงไม่มาบ้านมึงไม่มีเลยอะไปไหนอะ โอเครีบรีบหน่อยรีบหน่อย รีบรีบด่วนเลยประชุมถึงเวลาประชุมแล้ว
ถึงแล้วตอนนี้
วิลลี่เพื่อนทำไมบ้านมีแค่สองคนวะขาดใครปะ
จอนไปโรงพยาบาลครับ
โรงพยาบาลเหรอ
ว่าใช่ใช่น้องจอนไปโรงพยาบาลแล้วก็วายุ
เอออยู่ไปไหน
เมื่อกี้ ไปตก
ไปตรง โอเค อ๋อขาด แต่ว่าทุกคนรับรู้หมดนะคนที่ไม่อยู่รับรู้หมดนะเลยนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กติไอดับแล้วก็จะอีกหนึ่งคนใครครับพี่ตุ้ยอีกคนหนึ่งนอกจากกติ บ้านกติบ้านพี่มีสี่เหรอ อ๋อโอเค รู้เรื่อง บ้าน
เพิ่งมาครับเพิ่งมาเพิ่งมาครับ
เต็ม25ใครไม่มีบ้านวะ ดูดิ
อะไรนะปอ
บ้านพี่ตือมีแค่สี่อ่ะแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครคือไม่ใครไม่มี
สวัสดีครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณของดูชิดเลยนะครับผม
ปากอะ
บ้านกูมีหกอ่ะ
สวัสดี
อ๋อเหรอ
ไอจอนบอกว่าเอาเอเธอร์อยู่บ้านกูครับได้
อ๋อโอเคโอเคโอเคงั้นก็เข้าใจละไม่เอเธอร์ไปไหนเพื่อน
ขอบคุณมากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณนะครับสวัสดีฮะ
รอพอสก่อน เอ้ยอยู่ตรงนี้มีใครฟาร์มงานว่าแบบอยากใช้รถโลอ่ะแบบ มีไหมตรงเนี้ย ซีบ้าปะซีบ้าเห็นทักมาหาพี่อยู่ ซีบ้าอยู่ปะ รถโลใครจะใช้รถโลไหมรถ500โลอะไรเงี้ย
ผมเช่ามาแล้วพี่
เอาเช่ามาแล้วเหรอ
ใช่ใช่ผมขับฟาร์มทั้งวันเลย
มีให้ยืมเหรอครับพี่
ใช่ใช่ครับมีให้ยืม
ได้ครับได้เดี๋ยวผม
มีไหมตอน
ขอยืมก็ได้ครับ
มีแค่นี้ใช่ไหมน่าจะมีแค่นี้ที่เหลือติดคิวแล้วก็เข้าไม่ได้ปะ
สวัสดีครับ
อืม โอเค
อืมไอหมึกใช่ไหม โอเค
ว่าตื่นละ
โอเคโทรกี่โมงเพื่อนโทรกี่โมง
ออกเลยไหมออกเลยไหม
เอาออกเลยเพื่อนเอาออกเลย
โทรไปตอนทุ่มครึ่งอ่ะ
เดี๋ยวคุยเดี๋ยวผมคุยให้เพื่อนไอหมึกอะเดี๋ยวคุยให้ เดี๋ยวดูสถานการณ์กัน เพราะหมึกมันจะไปเล่นที่อื่นอยู่ละให้มันจะจบไปจะได้ไม่ต้องติดอะไร เพราะว่าคนเราเข้าเยอะ
Holy shit.
นี่ครับเดี๋ยวเรื่องแรกก่อน เรื่องที่บอกไปเมื่อวานหรือ2 วันที่แล้วว่าจะมีรถโลแก๊งมาให้ใช้มีใครจะใช้ไหมครับ เอาออกมาเลย
เสียงเดี๋ยวนะครับ
ใช่ปะ
ครับ
เสียงนายรอแปลกๆคืออะไรเหรอครับ สรุปว่าแปลกหรือว่ายังไงครับแปลกใช่ไหมครับหรือว่าไง
มีคนเดียวเหรอ
สรุปว่าแปลกใช่ไหมครับสวัสดีครับ
ไม่มีใครไปฟาร์มแล้วเหรอ
แปลกใช่ไหม
มันกี่โลอ่ะพี่พี่ชายลองวิลลี่
ขอโทษครับ
500
500ครับ500
500ของข้ามันหมดวันที่20บดีที่ข้าเช่ามาน่าจะไม่ต้องใช้อ่ะพี่ชายลอง
ใช้มีเอเธอร์คนเดียวใช่ไหมครับตอนนี้ มีใครจะใช้อีกไหม น้องตีนายเอาไปไหมพอดี
โอ้โหขอใช้หลังวันที่24พี่
ได้ถ้าใคร
เอามากูก่อนก็ได้เผื่อกูเหม่อล่างเอามาก็ได้ถ้าไม่มีใครเอา
ได้ถ้าก็มี2 คนนะถ้าใครเช่าอะไรเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาเอากับพอสนะรถ500โลที่พอสจะมี10 คันนะ มาเอามาได้เลยเป็นรถแก๊ง
ไอเหนียวเป็นยังไงเอาแคปไปนึง
ขอบคุณครับขอบคุณของทุกชิ้นนะครับผมสวัสดีฮะ
ก็ ต่อไปก็เรื่อง
เพิ่งมาครับ
ทำไมไม่อยู่กันเยอะๆอยากคุยเรื่องคือหลังต่อเตรียมไว้เลยนะหลังที่วันที่20ไปบอกเราใช่ไหมว่าจะตีอย่างเดียวแล้วนะ ส่วนถ้าเกาะไม่พอก็เดี๋ยวมีของแก๊งเพิ่ม โอเคไหม พี่ตือตอนนี้อาวุธเป็นไงบ้างพี่ โอเคครับ ส่วน
สวัสดีครับ
วินก็2 วันนะวิน
อะไรอ่ะ ขอบคุณนะครับพี่ก๊อฟพีระนะครับให้
ตอนนี้มีใครฟาร์มหรือ
ได้รับ
ปัญหาอะไรไหม
การสมัครติดตามจาก
ทำไมนั่งในผิดเขียวไอ้เหี้ย
ไมดูยักษ์
มีใครติดปัญหาอะไรไหม
นะครับผมขอบคุณนะครับ
หลายๆอย่าง
ขอบคุณนะครับ
ในแก๊ง
Give away sub หนึ่งอันขอบคุณนะครับ มี
เป็ดตามบ้านเป็ด
แจกซับไหมไม่แน่ใจแล้วครับ
อินี่มาสายลงโทษ
ขอบคุณนะครับคืออะไรนี่
โอเคไม่มีใครติดปัญหาอะไรใช่ไหมก็เดี๋ยว
ปัญหาเหรอ
ไม่เรื่องฟาร์มหรืออะไร
ของเราเหรอ
อ๋อไม่มี
อย่างเงี้ย
ดูกันนะครับแป๊บนึงนะ
ก็ ที่สั่งไปก็คือวันที่20ก่อ150 AD
อ๋อ
30
ปึ๊บอันนี้น่าจะ
เพน 200 ถ้าได้มากกว่านั้นก็ดีนะเพราะว่า
นี่น่าจะ ได้ได้ป่ะได้แล้วอันนี้
เราเล่นเยอะ
ใช่ไหมครับ
ตอนนี้มีใครครบแล้วมั่ง มีไหม
กู
โอเค แล้วมีใครดันอาวุธชิ้นสองอยู่ไหมครับคนที่มีชิ้นเดียวอะ
แค่ปากหลามปะเรื่อง
ดันไม้อะพี่
ถึงไหนแล้วครับถึงไหนแล้ว
เพิ่งตีบูไปกับน้องเพลง
มีสองบูใช่ไหมน้อง
ใช่
ไอเลนมึงถึงไหนแล้วเลนของมึงอ่ะใกล้แล้วนี่
อืม
ไอเล่นขาดแค่ใบเบ
ถึงไหนของมึงถึงไหน
ขาดไปเบเพื่อน
ขาดกี่เม็ดวะ
เยอะอะยังไม่ทำสักเม็ดเลย
กูว่าขาด
มันใช้ทั้งหมด
กล่อง
ใบเบ
10 เม็ดใช่ไหม
ตีมี30กล่อง
มันใช้ทั้งหมด10 เม็ดใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่
คือจะมีถ้าแบบใกล้สุดนะวิลลี่ตอนนี้เป็นไอเลนด้วยเพื่อนคนเดียวในแก๊ง มีบูครบแล้วขาดแค่ของ
โอเค ก็ กล่องตีก็มีใช่ไหม กล่องตี
ไอหมึกมา
ไอ้หมึกมาแล้ว
ฮัลโหลครับมีใครตามหาป่ะครับ
สวัสดีครับ
เออสวยสวยเข้าได้ก็ดีเข้าได้ก็ถือว่าดีแล้วก็จะมีตอนนี้ก็คือทุกคนอย่างน้อยมันมีอาวุธ
ผมอยู่นะครับ
tier สองอ่ะมันมีหนึ่งในสองก็คือมีดหรือไม้อะอย่างน้อยทุกคนต้องมีเว้ยแต่ตอนนี้มันมีหมดละเหลือแค่บางคนที่ต้องขึ้นอาวุธเป็นชิ้นที่สองส่วนตอนนี้ต้องโฟกัสพี่ตือกับ ไอวินสองคนเนี้ยคือต้องเป็นอาวุธ tier สองให้ได้ มีดอะต้องขึ้นมีดกันให้ได้นะ
FC จากสปป
ถึงวันที่20
ลาวครับ LA
ต้องทำให้ได้
ดีต้อนรับครับสวัสดีครับผม
แล้วก็ของแก๊งช่วยได้อยู่แล้ว
ฝากด้วยนะครับผมฝากให้เพื่อนดูด้วยนะครับ
ฝากงานจังหวัดไอเลน
ฝากให้เพื่อนรู้จักผมด้วยนะครับผม
มีคนทัก มีคนคิดถึงกูปุ๊บกูเพลงมาเลยอ่ะติดคิวเข้ามาได้พอดีเลย
ได้ไหม อยากมี แบบ คนรู้จักที่ต่างประเทศ
มึงไปเข้าบ้านมึงไปบ้านมึงอยู่ไหน
บ้านกูอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นแหละบ้านไอ้หมึก
ไม่ใช่บ้านกูไอ้สัส
เออมึงตั้งไปเลยมึงตั้งไปเลยบ้านเราแม่งติดคิวกัน
ก็ตามนี้
คือผมต่อคิวมาชั่วโมงครึ่งนะครับผมเข้าตั้งแต่1
สวัสดีครับ
ทุ่มนะครับ
มีใคร เสนออะไรไหม พยายาม ถ้าของเหลืออะอยากให้ไปเล่นกันนะพวกตู้ไฟอ่ะหลายๆคนเลยจะได้รู้จักกันเพราะว่า คนใหม่ เยอะ ทั้งพวก ASAP ที่มาใหม่แล้วก็หลายๆคนที่มาใหม่อยากให้ไปเล่น
ดูบอสครับเรามาดูบอสกัน
ตู้ไฟ อยากให้สนิทกันเร็วที่สุดอะ
บอส21ครับติวติวเข้ม
แต่ต้องเป็นคนที่ของเหลือนะย้ำนะใครที่ไม่มีของอย่ามาเล่นนะ
จากเกาหลีเลยเหรอครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวมึงจะจมไปอีก
ต้องพูดว่าไงนะครับ
ชวนกันไปทำงานหรือชวนกันทำงานตามจกปูนอะไรก็ได้คุยกันในแก๊งเยอะๆอะวอในวอก็มีถาม
อาริกาโตใช่ไหมครับผมเกาหลี
เล่น airdrop ไหมครับพี่ทำอะไรคุยพยายามคุยกันเยอะๆอะ ใครเป็นน้องมาใหม่ก็เข้าหาพี่ๆเขาหน่อย อย่าอีโก้
อ้าวไม่ใช่เหรอครับอ้าว
วันที่20ป่ะพี่ลี่ที่เราจะให้ทุกคน
โอ้ โอเคครับคือถือว่าผมไม่เคยพูดนะคำเมื่อกี้เอาเป็นเอาใหม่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 
สุ่มแล้วก็ ให้มันพูดชื่อเพื่อนอะว่าใครจำเพื่อนได้ไม่ได้
ใช่ครับใช่ใช่
20 นะ
เอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่
ใครจำชื่อเพื่อนไม่ได้นะทุกคนต้องจำให้ได้นะครับทุกคนในแก๊งอะ ว่าคนไหนชื่ออะไรบ้าง
โอ้
ก็เดี๋ยวเมื่อกี้ใครเอารถลงบ้างนะสองคนนะมาไปซื้อบัตรเทรดมา
ตอบแบบมั่นใจด้วย โอ้โห
แล้วก็จะมีเรื่องซ้อมนะครับเราจะซ้อมกันถึงวันที่10นะหลังวันที่20เราจะรันกันแบบเต็มระบบจะมี story ต่อเนื่อง ซ้อมเราจะซ้อมช่วงหลัง airdrop 3 ทุ่มถึง5 ทุ่มประมาณนี้ทุกวันถึงวันที่20นะครับ วันนี้เราจะซ้อม training เซิร์ฟเดิมเลยแล้วก็เจอทีมดับเบิลเฮดเซตพิเกตนะครับ เซตนี้ไม่เคยแพ้ใครเลยอย่างน้อยวันนี้ถ้าเราแพ้อย่างน้อยขอได้อะไรติดมือกลับมาหน่อยแล้วกัน
โอเคครับ ไม่กล้าพูดเลยโอเคเดี๋ยวขอบคุณนะครับที่ติดตามกันนะครับผม
ให้ทุกคนทำเต็มที่แล้วก็แก้ไขสิ่งที่เมื่อวาน ที่เราพลาดกันไป
จากทุกจังหวัดเลยนะครับทุกประเทศทุกจังหวัดเลยนะครับคุณนะครับ
คุยกันเยอะๆนะวันนี้ อันนี้ทีมเราเต็มตารางละ พรุ่งนี้ก็มีทีมละพรุ่งนี้เจอทีมพี่ลีน
สวัสดีครับผม
พี่เป็ดคนเก่าทีมพี่ลีนรู้จักกันอยู่ใช่ปะพวกไอเดนอะไรเงี้ยไอพอด
รู้รู้รู้
เออเจอทีมพี่ลีนนะพรุ่งนี้
เออ ไอตีบ้าบอกเขียน
ใช่
เดี๋ยว
ไว้เจอ
ครับ
กูคุยให้เดี๋ยวกูจัดตารางใหม่ให้เพื่อนเดี๋ยวคุยเดี๋ยวไปคุยอีกรอบแต่พรุ่งนี้คิดว่าน่าจะเจอพี่ลีน
กากินัง
เซตของพี่ลีนเลยเซต แก๊งแกชื่ออะไรนะ
เรียวเซน
เดียวเซนใช่พรุ่งนี้เจอพี่ลีนวันนี้เจอพี่เกต
สวัสดีครับ เพิ่งมาครับเพิ่งมาได้ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วก็ นะครับมา คำสมิดา ใช่ไหมครับอันนี้คือใช่ไหมอันนี้คือถูกแล้วเนาะ หรือว่าก็ยังไม่ถูกอีก โอเคครับ
พี่
วินอยู่ป่ะวิน
ไหนข้าเหรอ
เออวิน
อยู่จ้า
วินอย่าลืมนะเรื่องการฟาร์มนะพี่บอกแล้วนะว่า
ขอบคุณนะครับขอบคุณของขวัญทุกชิ้นเลยนะครับผมสวัสดีครับ
วินไม่มีรถวินต้องขอคนในแก๊งนะ
คืออยากไป
ไม่ต้องไปฟาร์มเหมืองแล้วขอเหมืองรับได้แต่ว่าปูนมันหายากมันแพงด้วย
อยากไปอันนั้น
วินไปฟาร์มปูนดีกว่า
ผมอยากไปเที่ยวที่ใต้ครับ
ได้ครับ
ภูเก็ต
แต่ถ้าสมมุติว่ามันถ้าเพราะแต่ลูปมันก็มี แก๊งอื่นมีคนรอเอาเยอะไหนจะพวกประชาชนอีกถ้ามันหาจกไม่ได้ก็เดี๋ยวซื้อเอาก็ได้พี่ชายลอง
ตอนเช้าจกง่าย แต่ถ้า peak time อ่ะจับคู่ไปจกลูกคู่
ทำไม วินทำไมเจอปัญหาเยอะจังครับ
วันนี้กูจก
เขาก็จกได้นะวินต้องลองทำก่อนนะวินอย่าเพิ่ง
กูได้มาจะ
ไอ้นี่ไอ้วินมึงต้องไอ้นี่เว้ยมึงต้องไปจกปูนคู่เว้ย ปูนคู่คนไม่ค่อยแย่งกันตลอดไม่ไล่ด้วย
เลนมาวันนี้กูจะได้100 ถุงแล้วเนี่ย
เออมึงต้องไปจกปูนคู่เว้ย มึงจดโหลบอะครึ่งชั่วโมงอะได้เหมือนกันสุ่ม2 ถุงถึง1 ถุงด้วยตลอดไม่ไล่ไปคนไม่ค่อยแย่งกันด้วยน้อย ก็คือโอกาสได้โอกาสมึงได้เยอะกว่าแบบไปจกเดียวอะ
ตั้งใจฟังก่อน เรามาสืบข้อมูลก่อนครับว่าแก๊งนี้เขาทำอะไรกัน
โอเค ก็มีเท่านี้ใครจะเอารถโลอะไรบอกอีกนะครับเหลืออีก8 คัน
โอ้ยดุด้วยเดี๋ยวนี้
แล้วก็เตรียมของไว้ด้วย อยากให้คุยกันในแก๊งเยอะกว่านี้นะ เรื่องทำความรู้จักกัน
เรียบร้อยแล้วครับวันนี้
พี่เข้าหาน้อง น้องเข้าหาพี่พี่ชวนน้องเล่นนะในแก๊ง ดูกันหน่อย อายุก็ไล่เลี่ยกันแต่ละคน
เขาเรียกว่าอะไรนะ
อยู่18ตามนั้นทุกคนเดี๋ยวรอเล่น airdrop ครับ test ของแยก
กินกุ้งผัดผงอันนั้นไปครับใช่นั่นแหละ
ใครยังไม่เข้าเมืองตามเพื่อนเลยนะทุกคนตามเพื่อน
พอไปแคบหน่อยพอ
รัดข้าว
ครับหมึก
อืม
ไปค่ะ